Audio Jungle.
สวัสดีครับ กับผมนายถาวร ชัยชนะ นักศึกษาโปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา รหัสนักศึกษา 5514122132 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับ ครับสำหรับความประทับใจที่ได้มาศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษแห่งนี้นะครับกับผมมีความปลื้มปิติยินดีตั้งแต่เข้ามาศึกษา ตั้งแต่กรอกใบสมัครครั้งแรกนะครับ รู้สึกว่าบรรยากาศในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษแห่งนี้ มีความร่มรื่น มีความอบอุ่นนะครับ รวมถึงครูบาอาจารย์คณาจารย์ทุกท่านได้ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆ รวมถึง ให้คำปรึกษา และให้คำแนะนำในสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องนะครับ และก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ในด้านการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับกับผมที่ตั้งแต่เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษแห่งนี้ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1นะครับครับ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1นั้นกับผมได้ พักอยู่ในหอในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ตั้งแต่พักอยู่ในหอในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษแห่งนี้นะครับกับผมได้มีเพื่อนใหม่ที่เยอะแยะ และได้รู้จักความรักความสามัคคีของเพื่อนในหมู่คณะของเพื่อนในหอของตนเองนะครับ รวมถึงได้รู้ถึงความรักความสามัคคีในการแข่งขันกีฬาหอพัก รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่หอในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้จัดขึ้นนะครับ ตั้งแต่เข้ามาศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1นะครับกับผมได้สมัครเป็นอนุกรรมการการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ การที่ได้มาทำงานหน้าที่ตรงนี้ครับทำให้รู้จักความสามัคคีทำให้รู้จักเสียสละเวลาส่วนตัวของตนเองเพื่อให้มาทำงานส่วนรวมนะครับทำให้รู้จักเพื่อนใหม่ และการคบหาเพื่อนใหม่ๆทำให้รู้จักการทำงานเป็นทีม และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการช่วยเหลือเพื่อนยากเพื่อนทุกข์ต่างๆนะครับรวมถึงการออกค่ายต่างๆที่อนุกรรมการการศึกษาได้จัดขึ้นนะครับทำให้กับผมได้มีความเข้มแข็ง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมทีม และมีความรักความสามัคคีต่อเพื่อนร่วมงานมากขึ้นนะครับ อีกทั้งยังเป็นการจากการที่เราเป็นคนที่อายทำให้รู้จักเราเป็นคนที่กล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะพูดนะครับ ครับ สำหรับครูบาอาจารย์ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษแห่งนี้นะครับ ครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็ได้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆ มาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการสอน ในเรื่องกิจกรรม และในเรื่องของการไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพต่างๆ เพื่อให้เรามีทักษะ มีกระบวนการ มีความรู้ เพื่อที่จะให้นำความรู้ที่ได้นี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และก็ไปปรับใช้ในโรงเรียนที่เราจะไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับกับผมที่ได้ศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ โปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษามาทั้งหมดนั้น 4 ปีแล้วนั้นกับผมได้มีความรู้เป็นอย่างมากนะครับ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และไปปรับใช้ในครอบครัวและชุมชนได้เป็นอย่างดีครับ ทำให้ชุมชนนั้นได้มีการพัฒนาและมีศักยภาพมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ อีกทั้งฝั่งโรงอาหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษแห่งนี้นะครับ มีบรรยากาศที่น่าร่มรื่นน่าทานอาหารแต่ละอย่างก็มีรสชาติที่อร่อยน่ากินนะครับ ครับสำหรับตึกอาคารแต่ละอาคารก็น่าเรียนนะครับ อย่างเช่น อาคารครุศาสตร์นะครับ ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆครับ ก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าเรียนนะครับ อาคารแต่ละอาคารก็มีบรรยากาศที่ ร่มเย็นนะครับอบอุ่น สำหรับความประทับใจอีกอย่างคือ ในส่วนของกีฬาและนันทนาการนะครับ ในส่วนของกีฬาและนันทนาการนะครับ ทำให้เรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ ทำให้เราไม่เจ็บไม่ป่วย และมีความเป็นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาทำให้เรามีสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สำหรับวันนี้กับผมก็ขอจบการเล่าถึง ความประทับใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ